สวัสดีค่ะ วันนี้หนูป่านพามาชมกับ Xpander ตัว จี ที นะคะ คันนี้เลยกำลังเตรียมส่งมอบนะ อ่า กับคันนี้ส่วนลด สองแสน บาท มาพามาชมกันดูนะคะว่าคันนี้นอกจากส่วนลด สองแสน แล้วจัดเต็มอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าอ่าโลโก้ Xpander ด้านหน้าพร้อมกับสเกิร์ต Sport Rider แบบมีไฟเท่ๆแบบนี้ สเกิร์ตด้านข้างจัดเต็มให้แบบนี้สังเกตด้านบนมีเบ้ามือเปิดมีกันสาดข้างให้ครบเซตเลยค่ะตัวนี้หล่อสุดๆนะคะ ด้านหลังก็แต่งเท่ๆท่อเหลี่ยมแบบนี้ไปเลย หรือจะเลือกสเกิร์ตท่ออื่นๆลายแบบอื่นๆก็ตามที่ลูกค้าต้องการหนูป่านจัดให้ได้ทุกความต้องการเลยค่ะตรงนี้ ต่อมามาดูกันที่ภายในกันเลยค่ะคันนี้หล่อออปชั่นครบกันไปเลยนะ คอนโซลด้านข้างนะคะ สีน้ำตาลเท่ๆแบบนี้นะ จอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกไฟฟ้าเบาะหนังสีดำหล่อๆแบบนี้จัดเต็มกันเลยค่ะ ดูตอนหน้ากันไปแล้วเดี๋ยวมาดูแถวสองกับแถวสามกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้นั่งสบายจริงไหมอ่ามาสังเกตเลยตัวนี้นะคะ ภายในกว้างนะคะ หลังคาโปร่งนั่งสบายแถวสองนี้นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แต่แถวสามก็ไม่แพ้กันนะคะ คันนี้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยแถวสามเนี่ยนั่งสบายค่ะ คันนี้รับประกันแน่นอนใช้งานได้จริงค่ะตรงนี้ ของแถมจัดเต็มขนาดนี้พร้อมส่วนลด สองแสน รีบๆทักกันมาเยอะๆนะคะ หนูป่านรออยู่